เปิดประวัติ Carl Zeiss ลมใต้ปีกสำคัญที่ผลักดันให้ vivo กลายมาเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนชั้นนำที่มีกล้องที่ดีสุด มันเกิดจากอะไรวันนี้ไปไขความลับนี้กัน จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นณห้องปฏิบัติการเล็กๆ ในเมืองเยนาประเทศเยอรมนี คุณ Carl Zeiss ก่อตั้งบริษัท Carl Zeiss ขึ้นในปีคศ หนึ่งแปดสี่หก เพื่อผลิตกล้องจุลทรรศน์และกลายเป็นบริษัทแรกของโลกที่สามารถผลิตกล้องจุลทรรศน์ในเชิงอุตสาหกรรมได้ โดยเทคโนโลยีกล้องจุลทรรศน์ของ ZEISS สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก และกลายเป็นเครื่องมือในการค้นคว้าวิจัยจากผู้ชนะรางวัลโนเบลหลากหลายท่าน จุดเปลี่ยนสำคัญคือการเข้าสู่ตลาดเลนส์กล้องถ่ายรูปในช่วงปีคศ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ และได้รับความนิยมสูงจนกลายเป็นเบอร์ต้นๆในวงการเลนส์ภาพ และในปี หนึ่งเก้าสี่หก บริษัท Carl Zeiss ทำการย้ายฐานผลิตมาที่โอเบอร์เคอร์เชนกลายเป็นหนึ่งในโรงงานผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ที่สำคัญที่สุด และเป็นศูนย์กลางสำคัญของอุตสาหกรรมออปติกในเยอรมนีอีกด้วย อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์สำคัญคือในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ภาพถ่ายเหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกของโลกถูกถ่ายทอดผ่านเลนส์ ZEISS โดยนีลอาร์มสตรอง เป็นภาพถ่ายบนพื้นผิวของดวงจันทร์นั่นเอง ส่วนโลโก้ ZEISS สีน้ำเงินที่เรารู้จักกันจนถึงปัจจุบันมีการใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็นโลโก้ที่บ่งบอกถึงคุณภาพและความสำเร็จมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ปี จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ ZEISS ได้จับมือกับ vivo ก่อตั้ง vivo ZEISS Imaging Lab โครงการวิจัยพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ในการถ่ายรูปด้วยสมาร์ทโฟน และไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ทุกคน เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด vivo ได้เปิดตัวมือถือเรือธงคือ vivo x หกสิบ Series แต่คราวนี้มาพร้อมโลโก้ ZEISS อยู่ตรงชุดเลนส์แสดงให้เห็นถึงการร่วมมือกันอย่างจริงจังและพัฒนาแบบลงลึกจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าความแตกต่างของเลนส์ ZEISS บนมือถือ vivo คือการที่ตัวเลนส์เนี่ยเน้นไปที่ความคมชัดมิติของภาพ โดยเฉพาะการเคลือบ ZEISS T-Star Coating เพื่อจัดการกับแสง flare ต่างๆทำออกมาได้ดีเยี่ยม และมีการร่วมกันพัฒนาอัลกอริทึม ทรี ดี Pop สำหรับการสร้าง bokeh ในการถ่ายภาพ portrait ให้ทั้งภาพแล้วก็ตัว bokeh ออกมาดูสวยธรรมชาติมากขึ้น การจับมือกันระหว่าง สอง แบรนด์ยักษ์ใหญ่ทำให้ vivo เนี่ยขึ้นแท่นเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งในประเทศจีนในช่วง quarter สามที่ผ่านมา แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดคงเป็นเรื่องของความเชื่อ เชื่อว่าการถ่ายภาพบนมือถือ vivo สร้างทั้งความแตกต่าง และความใกล้เคียงกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ได้จริงๆ นี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างในการยกระดับแบรนด์ reputation ขึ้นมาอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้น และ vivo เองก็ไม่หยุดพัฒนาความสามารถของกล้องมือถือ และปรับใช้กับรุ่น V Series ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนรุ่นเรือธงเองอย่าง vivo x สองร้อย Pro ก็มียอดจองที่ดีกว่ารุ่นที่แล้วถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย และทั้งหมดนี่คือ vivo X Zeiss ถ้าทุกคนอยากให้อุ้มเปิดประวัติใครหรือเรื่องไหนก็กดติดตามและพิมพ์บอกกันไว้ได้เลยนะคะ